สวัสดีค่ะเช้านี้อิ๋วมีสูตรเด็ดเคล็ดบ่ลับมาฝากค่ะ มาเบิ่งกันว่าอิ๋วมีหยัง เอ่อ ช่วยในการบำรุง พืชเกษตรอินทรีย์ในสวนอิ๋วอิ๋วจะมาแบ่งปันสูตรค่ะ มาเบิ่งเด้อว่าอิ๋วใส่อิหยังแหน่ค่ะ นี่หม้อบักใหญ่เลยค่ะอิ๋วหมักไว้ อันนี้สิเป็นปีแล้วเด้อค่ะ สิเป็นปีแล้วหอมห่วยๆเลยค่ะ ที่จริงแล้วมันจะต้องเหม็นเนาะ มันจะต้องเหม็นแบบมโหฬารแต่ว่าอิ๋วเฮ็ดแบบอย่างดีค่ะบ่มีเหม็นแล้วมีแต่หอม มีแต่หอมอย่างเดียว อันนี้เป็นน้ำหมัก น้ำหมักที่อิ๋วคิดค้นสูตรเอง เบิ่งเพิ่นมาแน่คิดนั่นแน่เบิ่งเด้อค่ะ เห็นบ่คะเบิ่งซูมเบิ่งใกล้ๆ อันนี้เป็นหัวปลาเด้อค่ะ หัวปลาที่จะอ่าช่วงนั้น ปีกายนี่นานไอ้น้ำ เอ่อหยังล่ะ อีพอลงรอบลงปลาแล้วค่ะ มันได้หลายเนาะ เพิ่นเพิ่นเอาอั่น เพิ่นเอาเนื้อมันเฮ็ดแดดเดียวอะค่ะม่อนปลาดุกปลาเดลูกค้าสั่งน่ะ หัวมันเราบ่ได้ใส่อิ๋วเอามาร่วมกันในนี่แล้วอิ๋วก็ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลนี่ก็ใส่ธรรมดานี่ล่ะบ่แม่นน้ำตาลแบบกากน้ำตาลอิหยังดอกอิ๋วบ่ได้ลงทุนเนาะมีน้ำตาลเศษของอีแม่นิดๆหน่อยๆอิ๋วก็เอามาลงใส่ ทยอยใส่เรื่อยๆแล้วก็จะมีเอ่อพวก ของหวานนี่ยังสิกินบ่เบิดค่ะ ที่มีรสหวานค่ะ อิ๋วก็จะมาเทรวมกันในนี่เบิดเลยฮอดบักม่วงแผ่นค่ะ บักม่วงแผ่นที่แบบว่า มันกินบ่แซ่บแล้วอิ๋วก็เอามาโยนลงนี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยเด้อค่ะ มันจะเป็นอาหารจุลินทรีย์ได้เบิดเลย ถ้าสมมุติว่าเฮาใส่น้ำตาลพอน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์เด้อค่ะ จุลินทรีย์ที่เฮ็ดให้พวกปลาพวกใดของเฮาอยู่ในนี่มันเปื่อยอะเนาะเพิ่นจะกินอ่า น้ำตาลเป็นอาหาร แล้วถ้าเพิ่นกินอาหารพอจุลินทรีย์เพิ่นบ่ตาย เพิ่นทำงานได้ปกติเพิ่นก็จะมีกลิ่นหอมแบบนี้ นี่ฮอดแป้งข้าวหมากค่ะ แป้งข้าวหมากอันใดที่อิ๋ว เอ่อเฮ็ดแล้วมันแดงบ่สวยอิ๋วก็บ่เอาไปขายเด้อค่ะอิ๋วก็จะเอามาลงในนี่เบิดเลย ตอนนี้โอ้ยอยากให้ได้กินน้ำค่ะหอมห่วยๆเลย เนี่ยเดี๋ยวอิ๋วก็สิเอาใส่กรองใส่ผ้าขาวบางแล้วก็จะเอาแต่น้ำใสๆมันยามมันสิใส่มันสิใส่ได้ง่ายนะคะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้เฮาเสริมความแข็งแรงให้เพิ่น ต่อต้าน ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นได้นะคะบ่ว่าสิโรคอิหยังเนาะ นี่บวกกับยามใส่อิ๋วก็สิใส่นั่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อิ๋วเฮ็ดเองนำเดี๋ยวมื้อหน้าจะบอกวิธีเฮ็ดค่ะ ตัวนี้สิใส่อันนี้ซะก่อน สิใส่น้ำหมักปลาซะก่อนเพราะว่าบักเขือบักพริกช่วงนี้เพิ่นต้องการ ความแข็งแรงนะคะเนาะอิ๋วจะเอาไปเสริมไปบำรุงให้เพิ่น การใส่เด้อค่ะเด้อ การใส่อันนี้อิ๋วตวงมาแล้วเรียบร้อย เป็นชูรสเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บักพริกบักเขืออิ๋วกำลังออกดอก อิ๋วใส่ชูรสได้ชูรสก็สิมีสารโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงนะคะ มีความจำเป็นสำหรับพืชที่ต้องการกำลังออกดอกออกหน่วยเด้อค่ะ อิ๋วใส่เสริมให้เพิ่นไปสองช้อนชาเด้อค่ะ อิ๋วตวงใส่ในนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวอิ๋วสิตักเอาน้ำหมักปลาตัวนี้สองช้อนโต๊ะเด้อค่ะ ถังของอิ๋วใส่ประมาณ เอ้ยถังยี่สิบลิตรนะคะ เฮาสิใส่น้ำตัวนี้แค่ สองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ถ้าเป็นกองผ้าขาวบางก้อนก็สิดีเด้อค่ะ อันนี้อิ๋วเอามา เอามาสาธิตให้เบิ่งค่ะ บ่ได้กองเนาะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะมันจะไปกองในถังอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ตักเป็นซ้อนนะสิเด้อค่ะ ซ้อนกินข้าวเฮาในละบวงค่ะ เอาใส่กันกับชูรสไปเลย โอ้ย สะดุดกล้องเนี่ย หอมหอมคือจังปลาร้าค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำหมักปลาแบบอีกสิก็ใส่ปลาร้าเฮาก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันนี้ก็ซ้ำปลาร้าแหละค่ะ แต่เกลืออยู่บ่ได้ใส่เกลือ นี่ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นำค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนอัน พืชเพิ่นจะเป็นโรคหลาย อันนี้ก็ประช้อนเดียวกับพอค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ อีกก็สิคนๆให้เข้ากัน เดี๋ยวจะเอาไปเทลงถังค่ะ นี่ถังพ่นของอิ๋วขนาดความจุยี่สิบลิตรนะคะ ก็จะเอาเทลงไปเลย นี่เดี๋ยวเอาอิ๋วเอาน้ำเปล่าเติมให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปพ่นได้ ให้พ่นยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ ยามมื้อแลง เอ่อ ควรเป็นแบบพวกไล่แมลงจะดีกว่า อันนี้ อันนี้เป็นแบบบำรุงใบ เพราะว่าช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงปาก ปาก เอ่อ ถึงบ่ายสอง เก้าโมงถึงบ่ายสองปากใบเพิ่นสิเปิด เพิ่นสิถ่ายกินอาหารนะคะ เพิ่นเหมือนคือเสียงคนนี่ค่ะ อ้าปากไว้ถ่านะคะ ถ้าเราฉีดพ่นไปเพิ่นก็ได้กินทันทีเลย แบบจังซั่น อ่า เดี๋ยวอิ๋วสิไปจัดการพ่น ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ รับรองได้ผลจ้ะ พืชเขียวงามค่ะ